สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 238 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะ แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP ที่ 238 ค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่ได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลังติดข้างค่ะ พ่อทองสุขนะคะพี่จ๋าหลังติดข้างค่ะ พ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่ 1 300 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่หมายเลขที่ 2 เป็นพระนางพญาค่ะ นางพญาพร้อมการถักลวดมาแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่จ๋าพระนางพญาเนื้อดินเก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถักลวดนะคะพี่แบ่งปันอยู่ 300 บาทหมายเลขที่ 2 ค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่อาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นปี 07 ค่ะพี่จ๋าอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะคะพี่ 300 บาทหมายเลขที่ 3 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าอาจารย์ฟั่นนะคะพี่หมายเลข 3 ค่ะ หมายเลขที่ 4 เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเช่นกันค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหมายเลข 4 300 บาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นปี 07 รุ่นแรกนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่ 4 ค่ะ หมายเลขที่ 5 เป็นลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่จ๋าพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่มีแร่ดอกมะขามมาโชว์เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆค่ะพี่ พระลีลาเม็ดขนุน 300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 5 ค่ะ หมายเลขที่ 6 เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋าพ่อเกษมหมายเลข 6 ค่ะ พ่อเกษมนะคะพี่จ๋าปี 2526 ค่ะพี่ หลวงพ่อเกษม 300 บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่6ปี26ค่ะหมายเลขที่7เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋าปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมหมายเลข7ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ1องค์300 บาทค่ะพี่2องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะอ่ะหมายเลข8ค่ะพี่จ๋า8เป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านมาในเลี่ยมนะคะพี่ปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะ ด้านข้างนะคะพี่จ๋ามีเขียน มีเป็นตัวหนังสือเขียนค่ะพี่ด้านหลังเปิดโชว์เนื้อหาประมาณนี้ค่ะ ปู่ทวดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะอ่ะหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่จ๋าวัดช้างให้นะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่8ค่ะหมายเลขที่9เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข9 300 บาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลข9 300 บาทเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่10เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะพี่ปู่แหวนรุ่นพิเศษนะคะพี่จันเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนรุ่นพิเศษค่ะ อายุครบ7รอบนะคะพี่ หมายเลขที่10ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยหลวงปู่แหวนค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋าปู่แหวนวัดดอยแม่ปังหมายเลข10ค่ะ11นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดเขาตาเคลาค่ะ เนื้อทองผสมขึ้นคราบเขียวค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดเขาตาเคลานะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่ หมายเลข11ค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดเขาตาเคลา300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข12เป็นพระกิ่งครองตะเคียนค่ะ กิ่งครองตะเคียนเก่าสวยยันเต็มองค์นะคะพี่จ๋าอักขระลายยันมาเต็มองค์ค่ะพี่พระกิ่งครองตะเคียนค่ะ 300 บาทนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีรอยจานด้วยค่ะพี่หมายเลขที่12กิ่งคงตะเคียน300 บาทค่ะ13เป็นพระนาคปกหลวงปู่เพิ่มนะคะพี่จ๋านาคปกเนื้อดิน300 บาทค่ะปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋าพระนาคปก300 บาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะเจ้าของเขาบอกมาว่าเป็นหลวงปู่เพิ่มค่ะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจค่ะพี่สามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลข14เป็นเหรียญหลวงพ่อเวิร์นนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะหลวงพ่อเวิร์นนะคะพี่จ๋า ตอกโค้ดค่ะพี่พ่อเวิร์น คุเนสโกนะคะพี่จ๋าอ่านผิดยังไงกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าผิวยังวิ้งวังค่ะพี่หลวงพ่อเวิร์น300 บาทค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์รุ่นแรก 2560 ค่ะพี่จ๋าวัดบูรพาโคเครือนะโคกเครือนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเวิร์นปี 60 รุ่นแรก300 บาทหมายเลข14ค่ะ15นะคะพี่จ๋าเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมหนุมานนะคะพี่จ๋ารายละเอียดชัดสวยนะคะพี่ หนุมานหลวงปู่ทิม300 บาทค่ะหมายเลข14นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการอุดค่ะเดี๋ยวดูด้านบนมีโค้ดไหมนะพี่นะปกติที่เคยเห็นคือจะมีโค้ดมาค่ะพี่อันนี้มีโค้ดมาชัดสวยนะคะพี่จ๋าต่อโค้ดก้นอุดชัดสวยค่ะหนุมานหลวงปู่ทิม300 บาทนะคะพี่หมายเลข15ค่ะ16เป็นขุนแผนนะคะพี่จ๋าพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมนะคะพี่จ๋าปู่ทิมขุนแผนเก่าสวยนะคะพี่นี่เลยค่ะสะท้อนแสงสีทองทองวิบวับมาแบบนี้นะคะพี่ด้านหลังติดตังเหรียญ1 บาทมีโค้ดนะคะพี่จ๋า อันนี้คือไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่ายังไงนะคะพี่ นี่ค่ะได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าหลังตังเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9มีโค้ดค่ะพี่จ๋า300 บาทหลวงปู่ทิมค่ะ หมายเลข17เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ พ่อแดงพ่อเจริญเหรียญโบสถ์ลั่นนะคะพี่หมายเลข17ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ300 บาทนะคะพี่หมายเลข17เก่าสวยค่ะ1 องค์300 บาทค่ะพี่จ๋า2 องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่18ค่ะพี่จ๋า18เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสลงยาตอกโคดนะคะพี่ พ่อคงวัดวังสัพพรสนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยาตอกโคดหมายเลข18ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังนะคะเขียนว่าไพรีพินาศปี 2521 ค่ะ300 บาทหมายเลข 18 หลวงพ่อคงค่ะพี่จ๋าพ่อคงจันทบุรีนะคะพี่เป็นเหรียญลงยาค่ะหมายเลข 19 ค่ะพี่จ๋า19 เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่จ๋า พระรอดเนื้อดิน300 บาทนะคะพี่1 องค์ 300 บาท2 องค์ 500 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋า ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าต้องการรูปถ่ายค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะพี่จ๋าสระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลข 19 300 บาทพระรอดเนื้อดินเก่าๆเลยค่ะพี่20 เป็นหนุมานนะคะพี่จ๋าหนุมานเนื้อเมกะพัดค่ะพี่อุ้ยเก่าสวยนะคะพี่จ๋า หนุมานเนื้อเมกะพัดค่ะ300 บาทนะคะเป็นเนื้อเมกะพัดเก่าๆค่ะพี่หมายเลข 20 ค่ะ1 องค์ 300 บาท2 องค์ 500 บาทค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หนุมาน300 บาทหมายเลข 20 นะคะพี่เป็นเนื้อเมกะพัดค่ะ21 เป็นเหรียญรอยพระพุทธบาทค่ะพี่ เหรียญรอยพระพุทธบาทหูเชื่อมค่ะหมายเลข 21 ค่ะพี่จ๋า รอยพระพุทธบาทนะคะพี่หูเชื่อมหมายเลข 21 ค่ะ300 บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋า1 องค์ 2 องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลข 21 เหรียญรอยพระพุทธบาทหูเชื่อม300 บาทค่ะ22 นะคะพี่เป็นพระขุดสะพิมพ์ใหญ่นะคะพี่จ๋าหลวงปู่เผือกค่ะพี่ขุดสะปู่เผือกเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระขุดสะพิมพ์ใหญ่ค่ะ300 บาทหมายเลข 22 นะคะพี่ขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข 22 ค่ะ 23 นะคะพี่จ๋า23 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่เสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ300 บาทนะคะพี่จ๋าพ่อเดิม2470ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลข 23 ค่ะ 24 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยค่ะพี่จ๋าพ่อโบยวัดมะนาวนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบย300 บาทค่ะหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะพี่เป็นเนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หลวงพ่อโบย300 บาทค่ะหมายเลข 25 เป็นพระผงรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังมียันนะคะพี่พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อคล้ายหลังยัน300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่พ่อท่านคล้าย300 บาทเก่าสวยค่ะ26นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่หูเชื่อม2484ค่ะพ่อคงเก่าสวยนะคะพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ300 บาทค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ นี่ค่ะพ่อคงวัดบางกระพร้อม300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่27เป็นเหรียญหลวงพ่อคงลงยาค่ะเอ้ยหลวงพ่อคงฉลุค่ะพี่จ๋าเหรียญฉลุหลวงพ่อคงค่ะ พ่อคง2484ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญฉลุนะคะพี่300 บาทค่ะเก่าสวยพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หลวงพ่อคง300 บาทหมายเลข27ค่ะ28เป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าก้นอุดนะคะพี่พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่านะคะพี่เก่ามากสวยด้วยนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่หมายเลข28ค่ะ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมก้นอุดนะคะพี่จ๋าเขาบอกอุดคลั่งนะคะพี่อุดคลั่งนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข28ค่ะอ่ะ29เป็นสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จบุเงินนะคะพี่สมเด็จมีร่องรอยการบุเงินนะคะพี่จ๋าบุเต็มองค์เลยค่ะพี่องค์นี้ค่ะด้านหลังมีบุเงินแล้วก็ปั๊มตราคุดนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าบุเงินปั๊มตราคุดนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังมีเป็นตราคุดปั๊ม2ตัวค่ะหมายเลข29 300 บาทนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะ30เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า30เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวย300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่า300 บาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ นี่เลยค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่238ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า